เข้ามาสแกนไทยชนะก่อนนะคะ นี่เช็คอิน เรียบร้อย จากนั้นวัดอุณหภูมิ โอ้ยปกติ 35.8
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สั่งกาแฟหน่อยค่ะ
ได้ครับวันนี้ทานอะไรดีครับ
มีอะไรแนะนำไหมคะ
ลองดูเมนูไหมครับ
เมนูอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
สองอันเลย
ชอบทานกาแฟแบบไหนครับ
ปกติทานกาแฟแบบเข้มๆอะค่ะอเมริกาโน่แบบไม่หวานไม่ใส่น้ำตาลเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นที่ร้านมีแนะนำไหมคะว่าควรจะเป็นตัวไหนอะไรยังไง
อืม อืมครับ อ๋อช่วงนี้เรามีเม็ดกาแฟที่น่าจะเหมาะนะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวโคลัมเบียตัวนี้นะครับผมโคลัมเบียตัวนี้จะเป็นออกโทนผลไม้หน่อยมี body ที่ดีนะครับตัวนี้อยากแนะนำเพราะว่าลูกค้าหลายคนทานแล้วแบบรู้สึกว่าชอบมากเลย
อ๋อค่ะโอเคงั้นพี่เอาโคลัมเบียตามคำแนะนำ
อ่า ครับเป็นโคลัมเบีย
อันนี้มันจะมีรสชาติ
ตัวโคลัมเบียตัวเนี้ยนะกลิ่นมันจะออกโทนคล้ายๆลูกเกด
ออกแนวแบบ
rum raisin ครับเหมือนไอศครีม rum raisin เวลาเราทานไอศครีมเราจะรู้สึกถึง ความมันความหอมของ รัมที่เป็นลูกเกดที่เขาหมักอะครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับตัวของโคลัมเบียจะได้โทนนั้นเลย
อ๋อโอเค
อืมครับ
งั้นพี่ขอลองโคลัมเบียแบบที่คุณต้นแนะนำก่อนนะคะแล้วอาจจะสั่งเพิ่มเพราะชอบทานกาแฟ
ได้ครับอืม ได้
<laughs> อยู่แล้วรู้สึกว่า
เนาะ ยินดีครับ
ทานแล้ว สดชื่นผ่อนคลายค่ะเดี๋ยวพี่นั่งรอนะคะนั่งรอนั่งรอ
ได้เลยครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ได้แล้วครับเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับ
ค่ะ
ทานได้เลยนะครับไม่ต้องคนแล้วครับผม
อ๋อ อเมริกาโน่โคลัมเบียเย็น
เย็นโคลัมเบีย ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสแล้วก็ลองดื่มกาแฟ
อื อืม
มันจะเปรี้ยวๆนะคะ
ใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมคะเปรี้ยวๆหอม
ครับเนื่องจากว่าเราคั่วกาแฟไม่เข้มมากครับเนื่องจากว่าถ้าเข้มมากเนี่ยความเข้มของมันจะกลบเรื่องของรสชาติกาแฟไปหมดครับ
ๆค่ะ
ตัวนี้จะออกโทนโคลัมเบียจะมี body ปานกลางอะครับแล้วก็จะมีความเป็นผลไม้มีความเป็นรัมลูกเกดครับ
เพิ่งจะรู้ว่ามีร้านกาแฟ อยู่ที่นี่อยู่ในซอยนี้เพราะปกติเนี่ยต้องยอมรับเลยมาอารีร้านกาแฟเยอะมากแล้วก็จะอยู่แบบข้างนอกแบบ
อืมครับ ครับ
ที่คนเข้าผ่านไปผ่านมาทำไมมาตั้งที่นี่อะคะ
<laughs> เออมันความตั้งใจของเราอะครับเราอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยกับการทำธุรกิจนะครับผมเราก็เลยมอง
ค่ะ
location ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะอยู่ด้วยอาศัยด้วยแล้วก็สามารถทำงานที่เรารักไปด้วยครับเราคิดว่าเราอยากจะทำบรรยากาศร้านให้อบอุ่น
เหมือนบ้านเหมือนเข้ามาแล้วแบบเอ้ยเหมือนอยู่บ้านตัวเองประมาณนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เหมือนบ้าน ใช่ ไม่เชิงเหมือนบ้านตัวเองแต่ว่าอยู่แล้วให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็มาแล้วก็ได้พบปะหลายๆแบบบรรยากาศมีผู้คนด้วยมีเบเกอรี่ที่เราทำเอง มาพักผ่อนจากความเร่งรีบนะครับ นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เรามอง
จะได้ผ่อนคลายเพราะอย่างพีเองพีเข้ามาที่นี่แล้วพีก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยพีมาถึงบ้านละ
ใช่ครับผม ครับ อ่า
เหมือนบ้านตัวเอง <laughs> รู้สึกผ่อนคลายมากแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมัน
<laughs>
คือมันให้ความรู้สึกผ่อนคลายจริงๆอันนี้คุณต้นออกแบบเองตกแต่งเองหมดเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมเป็นคนออกแบบ เองแล้วก็มีน้องที่เขาเป็นสถาปนิกช่วยครับช่วยในเรื่องของการคำปรึกษาว่าแบบ
อ๋อ
เรื่องของวัสดุเรื่องของดีไซน์ให้เราออกแบบมาแล้วก็ ใช้งานได้จริงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอะอย่างรูปเนี้ยพี่เห็นมีหลายจุดมากเลยที่เป็นรูปคนแบบนี้
ครับผม ครับ อ๋อ
มันคืออะไรอะคะ
มันมาจากไหนใช่ไหมครับ
ใช่มันมาจากไหนคือมันดูแบบเอาง่ายๆถ้าเราเห็นมันดูแปลกๆ
<laughs> ฮะ อ๋อโอเคครับก็เนื่องด้วยร้านเราเนี่ยเราตั้งใจว่าอยากให้เป็นพื้นที่ที่คนทำงานศิลปะได้มาแชร์พื้นที่ด้วยอะครับ
ค่ะเหมือนมาแกลเลอรี่ดื่มกาแฟชมแกลเลอรี่
ใช่ ใช่ครับได้เขาให้อยากให้ลูกค้าได้มาใช้เวลากับ
โอ้โหสุดยอดเลย
บรรยากาศในร้านเสพงานศิลปะมาชิมกาแฟมาทานเบเกอรี่แล้วก็มาพูดคุยกับแบบเหมือนกับเป็นที่
ค่ะ
hang out ได้อะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ถามถึงชื่อร้านหน่ น่อยชื่อร้านก็
ครับ อืม
แปลกๆอะค่ะชื่อร้าน
<laughs> คุณพีอ่านว่าอะไรครับตอนแรกอ่านว่าอะไรครับ
ละเลียดใช่ไหมคะ ตอนแรกอ่านละเมียดค่ะ
<laughs> ละเมียดครับ
<laughs> ละเมียดละไม
ดีนะครับ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะออกเสียงว่าละเลียด
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะทำไมต้องเป็นละเลียดอะคะ
เราเรียกครับผม เราคิดว่าตอนนั้นเราอยากให้มัน ให้ความรู้สึกของการทานกาแฟครับค่อนข้างแบบเหมือนกับเราใช้เวลาแบบเนิบช้านิดหนึ่งค่อยๆแบบละเลียดไปอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ทีละนิดทีละนิด
ใช่ครับค่อยๆจิบไปค่อยๆจิบไปใช่ครับ
ค่ะช้าๆใช้ชีวิตช้าๆ ค่ะงั้นพี่ก็ไม่ตรงคอนเซปต์ร้านแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
อันนี้ ไม่เป็นไรครับเรามีอีกหลายแก้วเติมให้ได้
พี่ไม่ละเลียดเลยคือ ดูดปื๊ดเดียวไปหมดเลยอะค่ะ
<laughs> ครับ ไม่ต้องกังวลครับ
มันอร่อยดี ก่อนจะมาเปิดร้านกาแฟนี่คุณต้นทำอาชีพอื่นมาก่อนไหมคะหรือว่าเป็นนักธุรกิจมาอยู่แล้วเปิดร้านกาแฟมานานแล้ว
จริงๆทำงานด้านสายศิลปะมาตลอดนะครับ ผมเป็นเรื่องของทำงานสิ่งพิมพ์มาครับ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสัก10 ปีได้ครับ
โอ้โหนานเหมือนกันนะคะ
อืมครับ ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำร้านกาแฟคะ
เนื่องด้วยพอเราทำงานครบแบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะลองหา จุดมุ่งหมายใหม่นะครับเราก็เลยลองดูว่าเรามีโอกาสอะไรบ้างครับที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วก็มีช่วงพอเราออกจากงานปุ๊บเราก็เลยมองว่าเราอยากจะเปิด vision ของเราว่ามันมีอะไรที่เรามีความถนัดไหมนอกเหนือจากสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยเราอยากจะเรียนรู้การใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เราก็เลย ได้ไปลองจับงานหลายๆอย่างแล้วก็ คิดได้ว่าเออเรารู้สึกว่าศาสตร์ด้านกาแฟนี่ก็น่าสนใจนะแล้วมันสามารถจะต่อยอดไปได้ไกลอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เรา
ค่ะ อืม
นึกถึงว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะทำร้านกาแฟในสไตล์ของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็คิดถึงว่าเออในประสบการณ์ในวัยเด็กอะครับเราเคย ขึ้นดอยไปกับคุณอาที่เขาทำเรื่องของกาแฟ เนื่องจากเขาเป็นนักวิชาการเกษตรด้านกาแฟเราก็เลยปรึกษาว่าแบบเออเราอยากจะเอากาแฟที่ทำอยู่เนี่ยครับมาจำหน่ายที่กรุงเทพเนาะแล้วก็อยากจะลองเปิดร้านของเราเองดูครับก็นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของเราเองครับมันก็เลย มองหา location ที่สะท้อนความเป็นตัวของละเลียดเองเนาะแล้วก็ ได้มาเจอที่นี่จนกระทั่งเรารู้สึกว่าที่เนี้ยน่าจะตอบสนอง การใช้ชีวิตไปด้วยแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยครับมันก็เลยเป็นที่มาของการมาออกแบบร้านที่นี่ครับ
ค่ะ
อ่า
ถือว่าตรงกับความฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ
อ่า
คือตื่นเช้ามาลงมาข้างล่างเป็นร้านกาแฟของตัวเองโอ้โห
ครับ อ่าครับผม
พี่ก็ฝันแบบนี้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที
อ่า ลองดูครับ
เดี๋ยวหลังจากคุยกับคุณต้นเสร็จอาจจะต้องไปเริ่มละเพราะบางทีเรามัวแต่คิดแล้วเราก็ไม่ลงมือทำสักทีมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที
อ่าฮะ ครับทุกคนเนี่ยมีความเรียกว่ามี ความเก่งในตัวเองที่บางทีเราอาจจะยังไม่ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความถนัดอื่นๆที่บางทีอาจจะมากกว่าที่เราคิดด้วยอ่า
ค่ะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะบางทีพี่อาจจะทำกาแฟได้ดีมาก
ครับ อ่าใช่
นอกเหนือจากการอ่านข่าวอย่างเดียว
<laughs>
นี่นะคะเค้กแครอทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือพี่ยังไม่ชอบกินแครอทเดี๋ยวลองชิมก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อืม ครับ อืม เป็นไงบ้างครับ
คือจะบอกว่าไม่มีรสชาติแครอทเลยค่ะ อร่อย
<laughs> ครับใช้ได้ใช่ไหมครับ
อร่อยเลยค่ะไม่ได้แค่ใช้ได้คืออร่อยคือปกติอะ
ครับ
ต้องบอกก่อนพี่เป็นคนไม่ชอบทานขนม
อ่า
ไม่ชอบทานขนมเค้กเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แต่ว่าอันนี้ถือว่าอร่อยค่ะอร่อยอร่อยแต่ต้องขออนุญาตห่อกลับบ้านนะคะช่วงนี้โควิด -19 เขาห้ามกินที่ร้าน
<laughs> อ่าดีใจ ครับ อ๋อ ได้เลยครับได้เลยครับ อืม ครับ
นอกจากเค้กแครอทแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะคุณต้นหมายถึงว่าเบเกอรี่ที่เราขายอยู่ทำอยู่
ครับ อ๋อเรามีเค้กหลายตัวครับแต่ว่าช่วงเนี้ยเราจัดรวมให้ในช่วงที่เรียกว่าสะดวกกับลูกค้าเลือกด้วยนะครับ
อ๋อเป็นเซตเลย
ใช่ครับเซตเนี้ยเซตนี้เราจะมีเค้กสี่ตัวครับผมแล้วก็มีเครื่องดื่มให้หนึ่งแก้วเลย
ค่ะมีอะไรบ้าง 4 ตัวค่ะ อ๋อหมายถึงว่าขายเป็นเซตแบบนี้เลย
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็อยู่ในออนไลน์เลย
อยู่ในออนไลน์ด้วยหรือว่าจะสั่งผ่าน message ของเพจร้านได้เลยครับผมแล้วก็มารับได้เลยที่ร้านได้เลยครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับขนมเค้กที่สั่งนะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะแล้ววันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ต้นด้วยนะคะที่อุตส่าห์มาพูดคุยให้มุมมองในการทำงานในการทำธุรกิจแล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิตด้วยรวมไปถึงกาแฟอร่อยๆแล้วก็เค้กอร่อยๆด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
เวลาพักผ่อนของพีหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าอยาก ได้บรรยากาศอบอุ่นตามหาคาเฟ่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านมากันได้นะคะที่ Laliart คาเฟ่อยู่ที่ซอยอารีเท่าไหร่นะคะพี่ต้น
อารีสัมพันธ์10นะครับ
อารีสัมพันธ์10ค่ะแต่ว่าตอนนี้พีต้องขอตัวไปทำงานแต่วันนี้ได้นี่ได้เค้กได้กาแฟเติมพลังในการทำงานในการอ่านข่าวของพีวันนี้แล้วส่วน EP หน้าพีจะพาไปที่ไหนคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะคมนอกบ้านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ